สวัสดีค่ะพวกเรานะคะ กลุ่มที่ 8 วันนี้นะคะจะมา present โปรเจกต์นะคะ4แซบจับแซบสะเดิดค่ะ โดยกิจกรรมที่ 1 นะคะ เป็นกิจกรรมสำรวจตลาดค่ะ การสำรวจตลาดนะคะจำนวน 45 คน แบ่งเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูป 22 คน คิดเป็นร้อยละ 49 ครีม 7 คน คิดเป็นร้อยละ 16 ขนม 13 คิดเป็นร้อยละ 28 ต้นไม้ 3 คน คิดเป็นร้อยละ 7 ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นภาพการ์ดการสำรวจตลาดค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ อาหารกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยได้รับความสนใจมากที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นขนมครีมแล้วก็ต้นไม้ตามลำดับนะคะ กิจกรรมที่ 2 ค่ะ เป็นการกำหนดสินค้าหรือบริการ อาหารกึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารที่คนไทยนิยมรับประทานมากขึ้นในปัจจุบัน ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ต้องมีติดบ้านไว้ เพราะราคาถูกเพียงห่อละ 35 บาท 3 ห่อ 100 บาท ไม่ต้องปรุงเพิ่ม มีผงซุปนัว เติมเนื้อสัตว์ กุ้ง หมึกหมู ผักอื่นๆ ได้ตามใจชอบ ต้มแค่ 3-5 นาที พร้อมรับประทาน สะดวก รวดเร็ว สามารถเก็บไว้ได้นาน มีหลากหลายรสชาติให้เลือกค่ะ อร่อย ขายง่าย แล้วก็ได้กำไรงาม เป้าหมายคือกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ มีกลุ่มเป้าหมายหลักคือวัยทำงานอายุตั้งแต่ 25-45 ปี และกลุ่มเป้าหมายรองคือกลุ่มวัยรุ่นอายุ 15-24 ปี และกลุ่มผู้สูงอายุเป็นต้น โดยแต่ละช่วงอายุจะเลือกกินรสชาติที่ต่างกันค่ะ ภาพนี้นะคะก็เป็นโลโก้ของทางสี่แซบนะคะ ก็เป็นภาพที่แสดงถึงผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อ แล้วก็มีชื่อของแบรนด์นะคะสี่แซบจับแซบสะเดิดค่ะ ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมที่ 3 ค่ะ การสร้างร้านค้าออนไลน์นะคะ ก็มีการสร้างเพจนะคะ ชื่อว่าสี่แซบจับแซบสะเดิดค่ะ กิจกรรมที่ 4 ค่ะ การพัฒนาคอนเทนต์เพื่อสร้างแรงจูงใจการทำธุรกิจดิจิตอลนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นคอนเทนต์ต่างๆค่ะ ที่เริ่มโพสต์ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาถึงวันที่ 12 ค่ะ ก็ได้รับการเข้าถึงนะคะ นี่นะคะเป็นรูปของ คอนเทนต์ต่างๆนะคะ กิจกรรมที่ 5 นะคะ เป็นการสร้างโปรโมชั่นค่ะ ก็เริ่มโพสต์ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลานะคะ ถึงวันที่ 19 ตุลาคมค่ะ มีการเข้าถึงที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ผู้คนนะคะมีส่วนร่วมทั้งแสดงความรู้สึก แสดงความคิดเห็น แล้วมีจำนวนการแชร์ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะ ของการสร้างโปรโมชั่นค่ะ ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมที่ 6 ค่ะ การพัฒนาโต้ตอบอัตโนมัติค่ะ ด้วยเทคนิคการสร้างแชทบอทนะคะ เราก็ได้สร้างแชทบอทขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการตอบโต้ลูกค้านะคะ โดยอัตโนมัติค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพการตอบโต้ของทางแชทบอทของทางเพจเราค่ะ กิจกรรมที่ 7 นะคะ สรุปผลค่ะ 1 นะคะ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีรายได้เสริมระหว่างเรียน 2 ตอบคุยกับลูกค้าได้ทุกที่แค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ 3. ลูกค้าเข้าถึงได้ตลอดเวลาไม่เสียเวลาเดินทาง 4. ต้นทุนการขายต่ำ ลดต้นทุนการเดินทางค่ะ 5. ช่วยเพิ่มกลุ่มลูกค้าให้ธุรกิจออนไลน์ 6. ทราบว่ากลุ่มลูกค้าในตลาดต้องการบริโภคสินค้าประเภทใด 7. ทราบวิธีการสร้างเพจ และ 8 ค่ะ ทราบวิธีการเข้าถึงลูกค้าให้ได้จำนวนที่มาก พวกเรากลุ่มที่ 8 ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ